สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาให้ ความรู้ดีๆเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมา บอกวิธีการ ย้อนวัยไปเมื่อตอนเป็นเด็กนะครับ ก็คือ สร้างภาพ ให้เราย้อนวัยไปเมื่อตอนที่เรายังเป็นเด็กอยู่นะครับ ใครที่ไม่มีรูปภาพ เมื่อตอนที่เราเป็นเด็ก มาดูครับ วันนี้ผมจะพาย้อน วัยของเรา ไปสมัยตอนที่เรายังเป็นเด็ก ว่ามันจะคล้ายขนาดไหนนะครับ ในแอปตัวนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ แอปนี้ใครยังไม่มีก็ ไปโหลดมาซะเนี่ยแอปตัว CapCut นะครับ ไปโหลดแล้วก็ติดตั้งซะ วันนี้ผมก็จะมาพาไปทำในแอปตัวนี้ครับผม จะทำได้ยังไงมาดูกัน ถ้าเผื่อว่าเพื่อนๆไปโหลดมาเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็เข้าไปในแอป CapCut เลยนะครับ เข้าไปในแอป CapCut เลย รอพักหนึ่งนะครับให้มันรันตัวมันก่อน อ๋อเห็นไหม ต้องรอพักหนึ่งครับแอป CapCut โอเค พอเพื่อนๆไปที่แอป CapCut แล้วนะครับ เพื่อนๆอยากให้รูปภาพของเพื่อนๆย้อนวัยไปสมัยที่เพื่อนๆยังเป็นเด็กอยู่ เดี๋ยวผมจะพาไปทำครับ จากนั้นนะครับเรา ไปดูแม่แบบนะครับว่าเราไปเลือกแม่แบบก่อนว่าเราจะเอาแม่แบบของวัยตอนที่เราเป็นเด็ก แบบไหน เดี๋ยวเราไปเลือกแม่แบบครับแม่แบบอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงล่างนี้นะแม่แบบนะ แม่แบบอยู่ตรงนี้กดเข้าไปเลยครับกดไปตรงที่แม่แบบมันจะเขียนไว้แม่แบบอยู่นะครับจะเขียนไว้แม่แบบอยู่นะ กดเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปพิมพ์คำว่า วันเด็ก 2023 นะครับวันเด็ก 2023 เพื่อนๆก็พิมพ์ตามผมก็ได้นะครับวันเด็ก 2023 นะ วันเด็กนะครับวันเด็ก พิมพ์เข้าไปผมมีอยู่แล้วนะครับ ผมมีแล้ว วันเด็ก 2023 นะครับ มันก็จะมีรูปโชว์ขึ้นมาอย่างเงี้ย รูปวัยเด็กโชว์ขึ้นมาอย่างเงี้ย อันนี้คือแม่แบบครับแม่แบบเราไปเลือกแม่แบบ ผมจะเลือกแม่แบบตัวนี้นะ ผมจะเลือกแม่แบบตัวนี้ก็คือ หน้าเด็กก็จะประมาณเนี้ย ใส่เข้าไป และทีนี้ เราใช้แม่แบบแบบนี้นะ กดเข้าไปครับใช้แม่แบบ อนุญาตนะครับอนุญาต ต้องขอบอกก่อนนะครับเพื่อนๆว่าเดี๋ยวผมลืมบอกเมื่อกี้เนี่ย ว่าแม่แบบแต่ละแม่แบบ แม่แบบแต่ละแม่แบบ อาจจะใช้ไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะเป็นโปรที่ต้องเสียเงิน แต่บางแม่แบบก็ใช้ได้ก็เลือกเอานะครับตัวไหนใช้ไม่ได้เราก็ไม่เอาตัวไหนใช้ได้เราก็เอานะครับแม่แบบนะครับ ตัวนี้ก็ เปิดการแจ้งเตือน ตอนนี้เราไอตรงเนี้ยเราไปเลือกรูปภาพนะครับ เราไปเลือกรูปภาพนะเลือกรูปภาพของเรานะครับเลือกรูปภาพของเรา เรากดเข้าไปที่รูปภาพของเรา ถัดไปนะครับถัดไป รอให้ประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับ รอให้ประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับ จะช้านิดหนึ่งนะครับ ไม่นิดหนึ่งน่าจะมากๆเลยแหละ ขอเข้าใหม่นะครับ มาแล้วนะครับ ได้แล้วครับ ให้มันรันจนถึงครบ100เดี๋ยวมันก็จะ สร้าง ภาพในวัยเด็กของเราให้นะครับ น่าจะได้แล้วมั้งครับ ดูแป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วครับ ได้แล้วครับ เห็นไหมครับรอไหมครับ โอเคนะครับ ถ้าเราเสร็จแล้วเราก็ ส่งออกตรงนี้นะครับ ก็คือบันทึกนะครับเซฟไปใช้งานนะครับ ก็ เนี่ยนะครับ ส่งออก เซฟไปใช้งาน คลิปนี้ใครเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน ขอบคุณครับ เห็นไหมครับเซฟออกไปใช้งานครับผม ใครเห็นว่าดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ขอบคุณครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยกดเสร็จเรียบร้อย เราก็ออกไปดูที่อัลบั้มเรานะครับ เห็นไหมครับ กดเล่น เห็นไหมครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆ ขอบคุณครับ